สวัสดีครับ <coughs> เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมหรือยัง ตอนนี้เตรียมความพร้อม เวทีสวยมากนะครับ นี่ครับเตรียมความพร้อมนะ อันนี้อุ๋งอิ๋งยังไม่มานะครับ ชมเวทีไปก่อน ความพร้อมของเวทีนะครับ ตอนนี้แสงเสียง เริ่มโอเคแล้วครับ นักดนตรีตั้งเรียบร้อยนะฮะ ออฟสุรพลก็มาแล้วนะครับอยู่ข้างหลัง อุ๋งอิ๋ง กำลังเดินทางมาใกล้ถึงแล้วครับ พ่อมอสมาเตรียมแล้วนะฮะ เช็คแสงสีเสียง เช็คเครื่องดนตรี FC มาหรือยัง FC น้องอุ๋งอิ๋งมาคอยแล้วครับ ลูกสาวยังไม่ทันมา มานอนคอยน้องอุ๋งอิ๋งก่อน ไปดูหลังบ้านแล้วยังไม่มา
นอนรอแล้ว
กำลังเดินมานอนรอแล้วครับ ดูแล้วทีมนี้เสื้ออุ๋งอิ๋งทั้งหมดอะครับ
เสื้อกันฝนเอามาเรียบร้อยครับ
เอ๊ะ เอาเสื้อกันฝนมาเรียบร้อยแต่ฝนไม่ตกแน่นอนถ้าแบบนี้
ไล่ไปแล้ว
ไล่ไปแล้ว
ไอเสื้อกันฝนก็ตกมาวะ
อยู่ พ่อแม่ FC อยู่ใกล้สุดเลยมาที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ชวนไป สุวรรณภูมิก็ไม่ไป
มานั่นแหละมาบ้านอุ๋งอิ๋งแหละก็บอกยกเลิกกันมา
อะไร
ผมอยู่กันทะลัก
อยู่กันทะลักนู่นนะ
ขายของครับ
เอา ไปดูวันที่สองเวทีชนกัน
วันที่สองก็ว่าจะไปอยู่
ไปเจอกันวันที่สองเวทีเลยนะ แต่ไม่รู้จะเล่นยังไงคาดว่า อันนี้หยุดอันนี้ขึ้นอันนี้หยุดอันนี้ขึ้น
ไม่ใช่จะประชันกันเลย
บด โอ้ประชันกันใครจะดูได้ล่ะเครื่องเสียงก็ตีกันตลอด
เราก็นั่งอยู่อย่างนี้
ไม่มันจะต้องเล่นอย่างนี้นะผมเดานะ อันนี้เล่นอันนี้หยุดอันนี้เล่นต่อ ประมาณคนละครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้
แจ้งเลยค่ะ บ่เรียนที่สี่บ่ ปกติกับ7 โมงเนี่ย
7 โมงเช้า
7 โมงเช้าได้ปกติ
เนี่ย FC มานะฮะ ทานข้าวคอย มาแล้วมาไกลไหมครับน่ะ พูน อยู่ใสนะ พุทธไทยสงฆ์
ร้อยจุ่มพ่น
ปัตติโท ไกลบ่
สามนี่แหละสามคน
ไกลบ่
เลยเลยสี่แยกตลาดป่าชุมพล
ตลาดป๋าคุณจ้าอยู่ตลาดป๋า
โอ้
อนุมาจากนครนายก
มาจากนครนายก
จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเนาะ
ไกลแล้ว
จ้าสอดแจ้งบ่จ้า
สอดแจ้ง7 โมงสัญญาว่า7 โมงเช้าว่ากัน
แม่นบ่เนาะ7 โมงเช้านี่
ขอฝ่าขอฝนเพิ่นเศร้าในเด้อ ขอเพิ่นล่ะจะพาเพิ่นไม่จุดขอและล่ะ
ฝนบ่ตกหรอก
แม่น
มันห้องไปแล้วตึมหนึ่งไปแล้ว
นั่นคือว่าไปแล้วเพิ่นว่าน่ะ
<laughs> ไปแล้วเด้อว่า แล้วแม่ใหญ่
จ้า
มาเบิ่งไผ่เนี่ย
เบิ่งข้างคณะนี่ล่ะ
ถึงขนาดดิบ่เบิ่งอุ้งอิงดิ
มักเบิ่งอุ้งอิงก็มัก
มักหลายดิ
มักหลาย
มักหลายบ่อุ้งอิงอ่ะ
มักหลายอยู่
โอ้ <laughs> บ่มักอุ้งอิงหลายสิมาเฮ็ดหยังมาจากนครนายกวัดติโถ อ้าวไม่เป็นไรผมมาจากเพชรบูรณ์นู่นน่ะ <laughs> ผมก็ FC ตัวยง
อยู่เพิ่นเปิดพวกกับไปแล้วอยู่บ้านแท้
ไปหมด
ไปเลย
เมื่อคืนนี้ก็อยู่นั่นแหละ แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปสุวรรณภูมิต่อ
บ้านใดล่ะพระภูมิ
จักแต่ว่าอยู่สุวรรณภูมิ
ใช่
ยังไม่ได้นั่นไปดูได้สุวรรณภูมิ <coughs> เสร็จแล้วก็กลับไปนู่นศรีสะเกษ วันที่ 2
ขึ้นไป ขึ้นไปแสดงซ้ำ
โอ้เมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างหนักน้ำครึ่งแข้งนู่นน่ะ
ไป ไปบ่ได้ก็เปิดเพลงเบิ่งเอาเล่นบ่ได้
รายงานตลอดเลยเนาะ
ดูจนสนุกสนานจำได้หมดอะใครจะทำยังไงแต่ก็ดูทุกวันชอบดู โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิงชอบดูมาก
คนไทยกับเบิ่งหมอลำ
ใส่ไปยัง
ไทยกับมักหมอลำ
<laughs> ผมลูก คนลาว พ่อปู่ผมเป็นคนสุวรรณภูมิ แล้วไป อยู่ ลพบุรีแต่งงานกับย่าพ่อผมพูดภาษาลาวแม่ผมพูดภาษาไทย
แย
ผมก็เลย
กวงละไม่ให้
พูดไทยแต่ผมฟังภาษาลาวรู้เรื่องหมด
สาวสาวหน่อยแล้วเพิ่น วัดจะไปพุ่นมานากับไปพุ่น
ข้าวยังจะไม่มีแรงเต้นนะ
<laughs> กินข้าวแล้วครับ นี่ FC มาทานข้าวรอเลยครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
จ้า มาแต่5 โมงพุ่น
มาแต่5 โมง
แต่บ่มีหม่องนั่ง
โอ้เอา
ออกมาแต่บ้านตั้งแต่4 โมงได้นี่
ได้มา5 โมง
นครนายกกี่โลครับไกลไหมถึง
ค่ะ
กี่ไกลไหม
เขื่อนคุณนานประการคน
เพื่อน
ไปไม่ไป
<laughs> แล้ววันนั้นประจันตคามทำไมไม่ไปอ่ะ ประจันตคามวันก่อนนู้นนะ
บ่
เอามีที่ประจันตคาม อยู่ใกล้นครนายกวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่26มั้ง
งานประจำงานอะไรเขา
งาน หารายได้ ให้อำเภอประจันตคาม
อำเภอประจันตคาม
อยู่ตัวติดอำเภอเลย คนแน่นคนนี่มันมาจากไหนไม่รู้
ฝั่งนั้นคนหลาย
แน่นตึมเลย แต่มานี่แล้วล่ะ
คนแถวนั้นก็เบิ่งหมอลำดีเนาะ
แต่มาตรงนี้งานฟรี แต่ตรงนู้นเขาเก็บตังค์140 บาท
ใช่
อันนี้มาฟรีมาหลายเสียเงินค่าน้ำมันมาแล้วก็มาดูของฟรี
ถ้าบ่มีน้ำสาดเต็มแล้ว
อันนี้ฟรีอ่ะ
อ๋อมันลื่นด้วยเดี๋ยวเขาขายเก้าอี้ครับ เจ้าภาพจะขายเก้าอี้ เอาเงินเข้าวัดนะครับใครมาก็ไม่มีที่นั่งนะตรงที่เนี่ยว่างๆเนี่ยครับเอาเก้าอี้มานั่งนะครับเจ้าภาพขายเก้าอี้ตัวละ20 บาทให้วัดนะครับ FC มาจากพุทธไทยสงฆ์ FC มาจากนครนายก นี่คือแรงดึงดูดของน้องอุ๋งอิ๋งแง่ๆเลยถ้าผมเดา
จ้า
นะ
ตลาดมา
โอ้ว้าวตลาดฟ้านะครับ <coughs> มาเรามากินข้าวกันที่นี้มาปิกนิกลมเย็นสบาย นครนายกมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลเลยด่ะ
อยากบ่มีที่นั่ง
โอ้เมื่อก่อนผมไปเป็นพี่เลี้ยงอยู่แถวนั้นรีสอร์ทแถวนั้นนะ
จ้ะ
รีสอร์ทอะไรไม่รู้มันได้กินหอยด้วยอ่ะ หอยบนเขาอ่ะ
หอยหอม หอยหอม
ไม่รู้หอยอะไรอ่ะเขาเอามาให้ผมกินอยู่
หอยหอม
ที่รีสอร์ทเขาหามา
แมนหอยหอม
เหมือนหอยทากกันแหละ
หอยทากหอยหอมเวลานี้มี
นั่นแหละผมได้กินอยู่ รีสอร์ทเอามาทำอาหารเลี้ยงครับ อ้าวเนี่ยครับ
มันมีหอยหอมกับหอยทาก
แรงดึงดูดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนี่ยมาแล้วนี่นะฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมาจากพุทธไทยสงฆ์ ใช่ไหมมาจากนครนายก ไกลขนาดนะครับชุมพลบุรีเนี่ย
เลยทุกคนไปอีก
ครับ
ตามมาดูอย่างเดียว
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเดช JO2 Official นะครับ สวัสดีครับ